ยดคอยก็ยากเขาว่าคอยขอให้คนตายคืนเลยเจ้าทือชาคอยเด้อเขาบอกขอให้เขาไว้เลยแบบคอยนี่แหละอือจะเสียนไหน
อืมๆ
เคยโตแบบนั้นผู้อันนั้นชาวแดงหันให้กบชมนี่คอยปอมฮอดเชานี่กินกบลาวให้
บ่ฮะ ไผเอาให้น่ะ
คอยไปเอาบักพริก
ผัวชาวแดง
โดย
เออแล้วไปก้านบ่
เราให้เราเคยอันนี้เด้อเราคังไว้ให้เบาลาวแน่หรอบ่ทางสีช่องโตคอยเอาตัวหนุ่งชมนี่
เคย อืม อืม
คอยกินกบโอ้เขาว่าป้าแซ่บแกงใช้ผักอันนั้น
อ๋อ
แกงจะพักหยัง
ผักบวบในกับผักไอโตป้า
อืม
พอหอมหอยหอยคักขนาดเคย
อืม
คักขนาด
กินเมื่อเช้า เออ กินกบแล้วตัวหนึ่ง
เออเจ้าไปพุ่นเจ้าก็แบ่งเอาเบี้ยมะเขือคือว่าใหญ่แล้วนางดอยยังบ่แบ่งอยู่ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเพียงเนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องอ่าเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่อง YouTube ของ Bao Wiang ไชเนาะเพียงเนาะใจเกินร้อยอยู่ทางบ้านทางเฮือนของอันเอื้อยพรวิไลเนาะเอื้อยของน้องดอยพี่น้องเนาะวันนี้เราก็สิมาเล่าอาการที่ว่าน้องดอยอันกำเริบมาสอนสู่เอื้อยพรวิไลฟังพี่น้องเนาะจังไดก็มาเบิ่งมาชมนำกันฝากแม่ๆ FC เข้ามาคอมเมนต์เนาะกดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจ Bao Wiang แหน่พี่น้องเนาะอ่า
มันกินกระถินเมื่อวานเมื่อซืนนี่ไปเฮือนชาวแดง มันอยากหาลูกคอยเป็นใครไปเกี่ยวข้าวซอกมือ
บ่โอ้เจ้าตกใจบ่ข่อยเล่าเรื่องให้ฟังเมื่อกี้
อืมก็ละดุโอ้เพราะว่าน้องร้อยนะ
ห่างๆมือมือเจ้าไปพ่อมื้อนั้นห่างบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะ
หมอ
คนละแบบเนาะ
โอ้น่ารัก
บ่มันเป็นแต่ละเทื่อนี่มันบ่ได้คือเก่าบ่ชาวพอ
บ่ธรรมดานะอันนี้มันเป็นแห้งคอยเห็นนั่นมันเป็นแห้งขนาดอายคอยก็เบิ่งโทรศัพท์โอ้รอนางลอยแห้งจอยนางลอยนี่คอยบ่ได้ไปเบิ่งเล็กน้อยช่วงนั้นเราอยู่นาคอยเอาเกี่ยวข้าวแต่หึงแล้วคอยว่าไปเบิ่งแม่คือจอย
เขาเบิ่งโทรศัพท์มันไผ
โทรศัพท์ลูกข้าแล้ว
ตัวฉันลูกแล้วนี่
อ๋อ
จอยแห้งตะกี้มันไม่ได้จอยเลยนางลอยเด้อมันตุยล่ะ
อืม
มันมุดุแห้งจอย
อืม
เรามีโรคประจำตัวเนาะ
อืมวัวในใดก็บ่ดีป้าเจ็บเลยจักสิเป็นแนวใดไปดูหมอให้น้องค่ะน้องเบนไปดูลูกน้องหันเบิ่งเท่น้อง ตอนเราได้ลูกนั้นเราเบิ่งเลยเลย
บ่
เรามีรถจักรใครแน่รถจักรห่างๆพอได้ขี่หัน
อืม
คอยมันมีรถไปบอกเราหันแล้วเฮ็ดได้ฉันสิย่างเอา
เจ้าก็ให้น้องอ้ายเจ้าน่ะโทรใช่เนาะ
อืม
เออ
เฮาชุมเฮานี่มันบ่จักหยังหรอก
ให้เรา โอ้เจ้าบ่จักดอก
อืม
โทรหากัน
อืม
พี่น้อง
เพราะว่าอัน
เรา
ให้เกิ่งนี่อ่าคือเว้าหั่นแหละ
อืม
เราบ่ค่อยสนใจปานใดในเรื่องแบบนี้
บ่นะบ่สนใจ
คำบ่กินยาแล้วเราก็ให้เบิดเท่านั้น
อืม
เรามีแต่คุ้มให้เมียกินยาอย่างเดียว
อืม
บัดนี้อยู่ในกินบัดเขาเจ้าว่าบ่ค่อยดิอ่าแยกบ่ค่อยหา
อืม
กับข้าวกับน้ำ
มีหยังก็กินร่วมกันแล้วเนาะ
แน่
เออ
สมมุติว่าแนวพิษได้ฉันมันก็พิษ
มีหยังก็กิน
โอ้มันพิษเออ กินนิวพิษอันนั้นน่ะโอ้ยกลัวแล้วว่ะแต่ความว่าบ่อยากเว้าว่ามึงอยากเว้าเล็กน้อย
จะชมเบิ่งเด้อสังเกตเบิ่งเด้อเอาอันเราว่าเรากินยาออกเหล้าแล้วเราสิออกไล่แท้บ่
เออ
สังเกตเบิ่ง
เจ้าสิไปสังเกตน้องเคยบ่
ต้องสังเกตเบิ่งเนาะ
เออ
เอาเราคำว่านั่นแม่นเอาตัวเนาะ
อืม
อ่าเราว่าเราออกเลย กินยาเลยเบิดสามเซนผู้นั่งน้อยชื่อ
อืม
อ่าให้เอาว่าเรานั่นน่ะแม่นเอาตัวเนาะบ่จ้อย
อืมอืม
อืม
แต่ว่าบ่จ้อยตัวอีกได้บ่จ้อยเอิ้นกินนี่นะ
เด้
เนาะ
อืม
อืม
นอนเรานอนอยู่ในหั่นเด้เราบ่ยอมออกมาบอกคุยกับทุกคน
อืม
บ่เฮาจะถ่ายคลิปออกมาหากินข้าวเฉยเนาะบ่จ้อย
อืม
บัดเฮากลับไปถ่ายคลิปบัดดิบเข้าในให้เนาะ
อืม
อืม
จักสิเว้านำเราในไหนไอ้เกิงนี่
นุโอ้เว้าของฝางหั่นนะ
อันแรก FC เพิ่นยังว่าบ่คิดใช่บ่แต่อยู่เฮือนเก่าเฮือนห้างแต่จี้ผ้าห่มขี้ตุ้มก็บ่มีเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้อยากได้หยังก็ FC ชื่อให้
อืม
อ่าเฮือนชานนั่นแป้นเพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้วัดยังเฮ็ด
บ่ลาวบ่อยากเว้านำอยากเว้านำลาวบ่
ฮะ
อยากเว้านำเจ้า
เบิดกูคน
เออ
บ่แม่นแต่ข่อยไดบ่ลาวเราก็บ่อยากเว้า
อืม
บ่ลาวก็อยู่หันคือกันนั่นเช้านี่
อือๆ
เราไปนอนเขารออยู่
อือๆ
ทำไปกินข้าวอยู่เพื่อนแม่ได้ก็ลูกเมียนี่สิกินหยังก็อย่าปล่อยรถลูกเมียนี่เรา
เรา
นะ
อิ่มแล้วแหละพอ
เออ
แบบนั้นก็ลูกเมียบ่ได้กินจักเทื่อแล้ว
โดย
มีแต่เจ้าของกินอิ่มแล้วลูกสิกินหยังเมียสิกินหยัง
นุ นุไปแล้วเอาก็ข้อยบ่อยากไปหั้นข้อยเห็นลาวต่างๆข้อยบ่อยากไป
เออเราเราว่าเราอยากกินเหล้าไปก็บ่เป็นหยังดอกบัดนี้นะเราว่าเราอยากกินเหล้าเด้เรากินยาเด้มื้อนี้
ข้อยให้อยากไปเบิ่งไว้น้องข้อยเว้าแล้วนะคือว่าข้อย
อืม
เจ้าพรยังย้านเนี่ย
บ่ม่วน
อือฮึ
เจ้าย้านเราเฮ็ดหยังเจ้าน่ะ
ย้าน บ่บ่ได้ย้านแหละ
บ่ก็ก็เราสิย้านแม่นบ่ว่าง่ายๆว่า บอกให้ไปนอนห้องเจ้าของก็บ่ไปนอนยังอยากมานอนมุ้งเดียวกันหั้นแหล้วเคยพอน่าสิย้านนะ
อืม
อืมอันนั้นแหละ
อ่ามันบ่แม่นแนวแบบน่ะเคยเนาะ
เออ
เจ้าเป็นเคย
บ่แม่นไหน
อืม
นางลอยบ่ล่ะข้อยบ่ได้เว้าแนวใดเคยย่าลาวดอกข้อยบ่แม่น
อืม เจ้าน่ะบ่ได้เว้าแนวใดเนาะ
บ่ข้อยอยู่เฉยเพลงข้อยนี่แหล้ว
อืมๆ
เราเคยเดียดข้อยก็ยากเขาว่าขอขอให้คนตายคืนเลยเจ้าถือชาข้อยเด้อเขาว่าขอให้เขาไว้แล้วแบบข้อยนี่แหละอือจักสิเฮ็ดแนวใด
อืมๆ
เคยโตแบบนั้น ผัวนั้นชาวแดงหั่นให้กบชมนี่ข่อยต้มฮอดเช้านี่กินกบลาวให้
บ่ฮะ ไผเอาให้น่ะ
ข่อยไปเอาบักพริก
ผัวชาวแดง
โดย
เออแล้วไปก้านบ่
เราให้เราเคยอันนี้เด้อเราคังไว้ให้เบาลาวแน่หรอบ่ทางสีช่องโตข่อยเอาตัวหนุ่งชมนี่
เคย อืม อืม
ข่อยกินกบโอ้ว่าป้าแซ่บข่อยแกงใส่ผักอันนั้น
อ๋อ
แกงจะพักหยัง
ผักบวบในกับผักไอโตป้า
อืม
พอหอมหอยๆคักขนาดเคย
อืม
คักขนาด
กินมื้อเช้า เออ กินกบแล้วตัวหนึ่ง
เออเจ้าไปพุ่นเจ้าก็แบ่งเอาเบี้ยมะเขือคือว่าใหญ่แล้วนางดอยยังบ่แบ่งอยู่
เออ
มาปลูก เราหารู้หาอยู่หากินแบบ เราไปตลอดคือกันผัวนางแดงนี่หากแต่ว่าเฮาไปก็บ่ค่อยพ้อหากแต่ว่าไปแล้วเราบัดเรามาน่ะเรามีแนวไล่เนาะ
แม่นเราหาอยู่หากินสู่เมียสู่ลูกแล้วคือ
อ่า บัดนั้นไอ้เกิงก็ไปตลอดคือกันไอ้เกิงก็บัดมาแต่บ่มีแนวไล่
อืม อืม
จะจักสิจะเอาจังไรเดี๋ยวนี้ก็ไม่เกิง
นางแดงเขาสิว่าสิปกผักใหญ่ๆสิเฮ็ดสวนโว้ยเขาว่าเฮ็ดสวนธรรมดาเด้อ
นางแดงหันบ่
โอ้สิพาเฮ็ดสวนลาวหั่น
อืม
ให้ควายไปตัดอันนั้นเชือกควายไปให้ช่องมัดเราเลยเชือกบ่ครบเรา
เฮ็ด อ๋อเจ้าเจ้าไปตัดเชือกมาทั่วนี่บ่
โอ้
อ๋อให้เจ้าพาไปเฮ็ด
โดย
อืมพากันเฮ็ดฉันแล้วบ่นังเทื่อผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นอ่าเพิ่นรู้โตนกะ
โอ้
แม่น
อ่านังเทื่อเพิ่นอยากชื่อเป็ดชื่อไก่ให้เจ้าเลี้ยงชื่อหมูให้เลี้ยงก็มีเนาะ
แม่นน่ะแหล้ว
โดย
อ่าขอยันแต่เจ้าบ่มีแนวให้มันกินนะคำชื่อ ต้องหาคอกกล้วยคนได้มาต้ม
อืมต้มกบกล้วยกบกายน้ำหมกน้ำมากเย็นให้มันกินนั่นแหล้วสิเฮ็ดได้ฉันอยากได้หมูขออยากได้หมูเดี๋ยวนี้ค่ะอยากได้หมูเลี้ยงเลี้ยงให้ลูก
อืม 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 อืม
จะ
เป็นอะไรเรื่องลูกบ่ได้ถามกันเลยบ่
บ่นะบ่ได้ทำมันชอบใจนำลูกเขาว่า
ฮะ
บ่
เอ้าใช้เบาเบาลาวเว้ามื้อนั้นว่าให้เมื่อไปถามเบิ่งคำมันสิมาจังสิพาไปเอา
บ่ได้ไปทาบคอยบ่ได้ไป
บ่ได้ไปเลย
บ่
สิให้ให้ให้เราพาไปแบบโจโจ้ไปแล้วบ่
โอ้
เออ
ว่ามาหันไปเอาคอยยะผัวคอย
อ๋อเจ้าย่านผัวเจ้า
ให้ไปเอาสองสามคนใครแน่
อ๋อคำไปเจ้าผู้เดียวนี่เจ้าย่านผัวเจ้าบ่ให้มาบ่
โอ้อย่าละมามาให้มา
ลอยมากับมาลอยมาบ่ได้บ่
อย่า
เออ ให้ไปสองสามคน
บ่ง่ายๆนี่ เจ้านี้เจ้ามาเจ้ามาอยู่นี่น่ะยังบ่ได้จีกใบยาห้างบ่
บ่
ฮะ เจ้าเอากันเจ้ามีใบยา มีใบสมรสอยู่บ่ มีใบจดแต้มอยู่บ่
อืมมี เด้อมี
บัดมาอยู่นี่น่ะยังบ่ได้จีกใบยาห้าง
บ่
อ่ะเราก็ว่าเจ้ายังเป็นเมียเจ้าเราอยู่ได้อหะเนาะ
อืม
บ่ได้แจกแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดทางนี้เขาบ่ได้กินดองทางยังพอก็ติพอยังอยู่หนา
อืม
เราบ่ได้เฮ็ดนะ
อืมเขาบ่ได้เฮ็ดเลย
แต่จังว่ามันบ่มีใบอันนั้นเลยไปอยู่นำกันซื่อๆบ่
อืม โอ้
อยู่นำกันแค่แจ้งในบ้านว่าเป็นผัวเป็นเมียซื่อ
เออ
เออ
เขาจดกันในนิตาอยู่บนพวกเขาแล้วทางนี้เขาบ่ได้จด
พอจดได้อยู่บ้านนั้น
เออ
หากไปจีกได้อยู่บ้านนั้น
บ่ได้เจ
บ่ได้จีกครับ
โดย
อ่า เจ้ายังเป็นเมียเราอยู่ทำไปผู้ดีเจ้าเราให้เจ้ามาเนาะ
แม่นแล้วเรากอดไว้เลย
อ่า
บ่แล้วก็เขามาหันไปหันเขามาหันไปแล้ว
เออเจ้าอย่าไปผู้เดียวก็ได้ถ้าคำ
แล้วลูกควานเขาว่าแนวนั้นว่าเวียง
หืม
เขาว่าไปหาลักกินข้าวคนอีหลีเขาว่าโอ้ลูกเขาเขาว่าแห่งจอยลูกเจ้านี่เขาว่าไม่ไม่มาฟังเขาว่า
อืม อืม
ไปเอาแล้วไหมผู้บ้านก็บอกไปเอาเด้อย่านไปชังโอ้เขาว่าย่านแล้ววะบุญตองย่านมาตองดึงเอาไปคอยคอยมาหันอันนั้นแล้ววะไปผู้เดียว
บุญตองบ่ชื่อผัวเจ้าน่ะ
โดย
เออชื่อม่วนให้ผัวเรากับบุญตองเนาะ
เออ
มันตองพรวิไลดิโอ
อืม้
โดย
เรียน
อืม
เห็นดอกเฮือนข่อยน้อยๆเขาว่าถ้าไม่ต้องกุ้งเด้อไม่ต้องแถบมันก็ไม่ต้องแป้นนะมีบัว
อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ยละเฮ้ยเละเตอเตอละเตอป้าที่นั่นละก็ซื้อจ้ะนะคะ
บ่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  เฮ้ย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 ผลสิตกแล้วผู้
เลยเอ็ดอะไรอย่างเละรู้สึกมันอยากนอนมันนอนมัดมือมือนี่ฮะ
เออยังทันได้นอนบ่
อืมบ่ อันนั้นตอนนะ
เออ
เอ็ดอะไรกันจ้ากันทิ้งกันละก็โอ้ยกันละก็ไอ้จ้าทิ้งได้เนี่ยนะอีปิลูก
อืม มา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 ลุงจะกินนี่มากระทินนะมาพี่
นอนนะลูก เอาไว้ไว้ลูกไม่จ้าละสิเอาไว้ลูกนะเห็นมันเฮ็ดมันนอนอ่าป้าในที่นั่นละเขาไปอยากเอากันนะอ้าวอ้าวล่ะมันอยากนอนนั่นนี่เอ้ยมันอยากนอนนั่นนี่แบบ
โทรเอาไปกอมนอนอยู่เพิ่งก่อนผมใช่ดอกมานอนง่ายอยู่ลูกเจ้า
อ่ามันอยากนอนเลยดู
เอออยากนอนแล้วเนาะ
โอ้
แบบฉันสำบายหรอกแบบนี้บ่ได้นอนอูนอนหยัง
โอ้ โอ้ยลูกก็อยากนอนละลูกก็อยากนอน
เออแบบบ่นอนอูนอนหยังสำบายอันนี้เนาะ
เฮ้ยลูก
นอนไปน้ำพื้นน้ำหยังเด้อ
มันมาได้นอนถึงเลยอะไม่ได้ไม่ได้จับเรากลับไม่เอา
แน่นอน เราก็ยังมีเองโบราณอยู่นี่ <laughs> เองโบราณ
ใช่
กับโบราณนั่นแหละเองไปขอเขาบ่เอง
เองมูนไม่พอตะกี้
นี่บ่
เออเองมูลแม่เราเหลือจำนี้บ่มูลแม่จันนะ
โอ้เรือทั้งนั้นเลยหมดเท่านั้นหมดเขาเอาจะพอได้เอาไม่อยากเองนอกเองน้ำหมดเลย
อืมเจ้าบ่อยู่เฮือนเนาะ
พอไปอยู่หุ้นเขาอยู่น้ำเฮือนพวกนะ
เขาก็เอาแล้ว
โอ้คอยจนญาติบ้านนั้นเขาเอาจนตัก
จำป้ายังไปทุกที่นี่แม่นเรียบร้อยแล้ว
โอ้
มันก็เฮือนกับกระปังกระแปงกระปังกระแปง
อันนี้ยังว่าถึงขั้นว่ามันทันได้หนาวคักปานใดเด้อนี่
เออ
ถ้ามันหนาวหากมื้อนี้ยังห้องวานนี่อยู่เนาะ
อืม
วานนี่หนาวกว่านี้วานนี่
นอนใกล้ผาบ่ย้านเขาผู้บ่าวจกบ่
บ่ดอกยังยังเบิ่งดูที่ทางขอให้หุ่งหิน
ไปลำอยู่ดมบันอืมพี่น้องไงเนาะคือว่าเรื่องลูกเรื่องหยังเราเราบ่กล้าไปไปผู้เดียวนะต้องให้มีคนไปนำสองสามคนเพราะว่าอันยังบ่ได้หย่ากันคักกลับมา
แม่น
ทางอัน
ผัวเรา
นะ ทางผัวเราเนาะ
แม่
ต้องได้ชื่อเอ่อต้องได้เฮ็ดใบหย่าห้างข้างแน่ได้จังจังเอิ้นว่าละเลิกลากันให้รถจักหน่อยรถโอ้
ถ้าเราชิวนั่นให้ตอดยามามันหมอดเหอะมันอันนั้นบ่ได้
ฮะ อิหยัง
ถ้าเราชิวนี่
มันเป็นหยัง
มันหมอด
มันหมดแบตกับยัก
มันบ่กุ้มบ่
อือ
จักโมงมันหมอน
แปดโมง
แปดโมงต่อคืนนะ
อือ
คือว่า
เจ้าเบิ่งให้ว่านี่นี่รีโมทนี่
โอ้ยเจ้าไปตั้งไว้นี่มันเอียงมาแบบนี้
เป็นอะไร
มันบ่ถึงแดดเด้
บ่อันนั้นมัน
เออบ่เวียงนะข้อยบ่เคยใช้
บ่รีโมท
เคยใช้กันนะข้อยก็
นี่บ่อันนั้นนี่บ่นี่ให้มันกดอันนี้มันมันบ่อยากแจ้งตอนแจ้งพุ่งขนาด มันบ่อยากอันนั้นเลยมันตายแล้วบ่เจ้าเฮ็ดเบิ่งดูติติมันคืนให้มันหมอดแต่กี้ฮุกฮุกอือเออก็ว่าจะเป็นอะไร
มันบ่แดดก็จัก
เฮ้ยหุงแนวใดเปิดแนวใดข้อยก็บ่จักความ
คนบ่เคยใช้เนาะ
เนาะชุข้อยก็บ่ได้ค่อยใช้อันนี้เด้
ติเห็นบ่หมดมืดเขาจนขา
น่ะหมอยมีอยู่
ใครจะโทรมา นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล
มันบ่ได้หุงได้สะพรเด้
โอ้นั่นนั่นแหละข้อยว่าจะเป็นอะไรเหอะ
โดย ว่าโอ้อันนี้ที่ก็
หัวจักความเฮ็ด จักความเฮ็ดครับ
ไปส่งอันนั้นมา ส่งอันนั้นที่เขา
เมียเราบ่
รับของก็ได้ส่งมาให้ก่อนเดี๋ยวไปแม่มันให้ไปส่ง
หึ เฮ็ดนั่นเนาะ
โดย
เอาวางเทื่อกับตาเกิ่งนี่ตามเบิ่งนี่อ่าน้องเคยเจ้านี่อ่า เมื่อยเราเว้าง่ายๆซะเราบ่อยากสนใจเมียปานใดแหละเบิ่ง
อืมบ่อยากสนใจนะ ปะจังหน่อยตายลาลาคนนะโอ้ยว่าคอยเสียดายเด้
เนาะ ตามข้อยสังเกตเบิ่งนะ
อืมบ่อยากบัวบ่อยากไปเฝ้าลาว
เพราะว่าลางเทื่อก็เราเราเฮ็ดคือว่าเมียเฮ็ดดินนี่แหละเราเบิ่งเราแบบบ่ตกใจจักดีแหละ
อืม
กับเมียเป็น
คอยตกตกใจคอยจนฉันคอยบ่อยากกินหัดข้าวเลยมื้อนั้น มื้อละมื้อหันกดจนบ่อยากหัดข้าวจนมื้อกินข้าวอยู่บ้านมื้อก่อน
เออ เรายังเอามากอกซับอีก
อืม
หัวเมียอีก เราอยากนั่นอีกแล้ว
โอ้ เขาว่าโอ้จะเป็นแนวนี้ไปปัวลาวแล้วกว่าหมอไม่ได้อึดมันไปปัวเจ้าได้บอกเราคอยก็บอกมาฟังความได้ก่อน
โอ้ให้ชุกข่อยบอกให้แน่แล้วบ่แม่นไอ้น้องจักหน่อยเราสิมาให้ชุกข่อยอีกแล้ว
โอ้ยเรามาให้ดอก เจ้าคนลาวบอก คนคอยเราถึงให้เราให้โลดเออใครแน่
โอ้ เราบ่อยากอยู่เราบ่อยากมานั่งละเว้ากันแบบนี้ไอ้เกิ่งเดี๋ยวนี้น่ะบ่ลาวยังยอมนะบ่ลาวชายหัวเลยเช็ดห้องน้ำให้ให้เราขุดขุมเรายังบ่ขุด
โอ้ อืม
ว่าอยากเฮ็ดห้องน้ำให้แต่ว่าบ่ลาวเฮ็ดห้องน้ำให้แล้วจังขี้ยา
อืม อืม
อ่าเรายังบ่อยากขุดห้องน้ำจักซำนี้แหละผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเนาะ
โอ้โหแห้งมวนขอให้คอยหมวัดชำนาญขุดหมเมื่อยดักขุดดินทัน
อ่า ม่วนบ่เจ้า
โอ้แห้งคอยขัวมันคอย
เจ้านี่คือสิอันนั้นอยู่คำเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นช่วยนี่เราสิสั่งให้ลูกเราเฮ็ดจุจิตจุจิตแค่เดียว
ม่วนซื่อ แม่น
เฮ็ดโลดขุด
เนาะ แค่เดียว
สั่งให้ขุดไปสั่งก็ขุดนะเขาอยากได้เด้แต่ชวน
อืม
โดยสบายดี
นำใช้ยังเขาเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนบ่ได้ดอกเฮ็ดแบบว่าอยากได้โอ้ย
โดยแม่พิมพ์แม่พิมพ์แม่พิมพ์ไว้ให้ข่อยก็ได้ โดยโดยโดยครับโดย
ว่าอันเห็นเห็นเราเป็นเรื่อยแบบนี้เดี๋ยวตั้งเทื่อคิดว่าเป็นเรื่องดินหั้นนะ
อืม
ปล่อยเลยตามเลยบ่พากันปัวห้วย
อืม
เขาเป็นเอื้อน้องเอื้อน้องเขานะเขาบ่ได้เบิ่งได้นอกจากจุมเจ้าสิอันรักษาเอง
อืม โอ้ยเอ้ยน้องเขาแฮ่งเขาปะ
เนาะ
แต่ออกลูกยังเขาว่าได้ไปเบิกเขาว่ายาแล้วแหละออกผู้เดียวคนแถวนั้นไปบอก
บ่
แฮ่งเราปบอยู่เฮือนซอยไม้เอื้อยนางลอยแม่นางลอยแฮ่งหาย
แม่ย่าเพิ่นนะ
เอื้อยเราก็มีแล้วแม่เราก็มีแล้ว
เออแม่ย่าแม่ย่าตะเกิ่งบ่
ไผว่าบ่มี โอ้
เพิ่นบ่ได้สนใจปานใดบ่
อยู่เฮือนบ่สนใจนะแฮ่งเราอยู่เฉยเขาว่าสุให้ไปชังนะเขาบ่ได้สนใจ นางลอยเขาว่าโอ้ยเอื้อยเราแฮ่งอยู่เฉยขี้เกียจเขาหั่นว่าสุเอาแฮ่งเขาขี้เกียจ
ขี้เดียดไผ
เขาว่าอยากเอานางลอยคนที่บ้าเขาเว้า
เขาขี้เดียดนางลอย
โอ้ มันเป็นบ้าหันเดแต่ว่าแอ่นผัวเราอยากได้เขาเอาเขาว่าสุเอานะ
เอ อ อ๋อ ตอนแรกนั้นเอื้อน้องห้ามแล้วห้ามตะเกิงนี่
อืม
ห้ามบ่ให้เอา
อืม
ห้ามบ่ให้เอาว่าตี้ว่านางลอยนี่เป็นบ้า
เออ
เออ
คอยว่าคอยก็ได้ห้ามคอยว่านางลอยเอ้ยสุเอานะเจ้าหั่นเจ้าหั่นมันเป็นมาโมเลยอยู่คอยเราให้อยากได้ผัว
อืม
ให้ไหนคอยปล่อยให้มันเอาน่ะก็ว่าเอาเถอะ
อื มห้ามอยู่ห้ามบ่ฟังเนาะ
ข้อยบอกเลย บ่พักบ่เวียกเราอยากได้ผัวหั้นนะ
อืม เอาคือว่าเคยไล่แล้วแต่ก่อนน่ะผัวเราน่ะ
เคยได้เดะเขาปะผัวชุดก่อน เขาปะมันเป็นบ่าวโมเบิ่งข้อยสิบอก
อ๋อเอาเรามีจักผัวเอาข้อยสิขอถามก่อนทำบิด
ได้ผัวหนึ่งอยู่บ้านตะพะหั้นแล้วผัวเก่าหั้นเล็กน้อยเอาดิ
เอาอยู่เล็กน้อยอยู่บ้านทำพระ
เออบ้านผัวนางลอยหั้นแหละ
บ้านกับบ้านแต่เกิงนี่
เออ
เออได้เข้าปะ
โอ้
ได้เอาบ้านได้อีกบัด
เอาบ้านอันนั้นแล้วกับผัวนางลอยเดี๋ยวนี้สองคนหั้น
เอาหมอได้แต่ว่าผัวเก่าว่าตายว่ากินยามาลายว่าตายน่ะ
ผัวนั้นแล้วผัวเก่าหั้น
อยู่บ้านทำพระนะ
โอ้
เออ
เอากับผัวนางลอยเดี๋ยวนี้สองคนผัวลอยนางลอยหั้น
อืม
สำนั้นแล้วข้อยสิบอกสองคนหั้นอันนั้น
อ๋อแสดงว่าไอ้เกิ้งนี่เห็นตั้งแต่ อ่า เราไปเอาผัวอยู่บ้านนั้น
เออชื่อเราอยากเอาอีกอยากเอาน้องคอยเป็นบ้านี้
อื
ข้อยก็จักสิเว้าแนวใดข้อยบอกว่าจนเมื่อยนำนางลอยเขาบอกว่าอยากให้เอามันเป็นบ้าหั้นข้อยบอกแต่กี้ข้อยบอกไปเลย
ม อืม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  แต่กี้ก็แนะนำอยู่ไอ้น้องกันเนาะ
โอ้แนะนำจนเมื่อยบ่เวียงจักสิ
เมื่อยเมื่อยเว้าเลยเนาะ
เมื่อยเว้าเราอยากได้ผัวอยากได้อยากได้เอาเด้อเขาบอกให้ข้อยข้อยมาเอาซะบ่อยู่
อืม
อื้อมันเป็นได้ลูกนี่เขาว่าสู้เอาเด้อลูกพอแล้วลูกสองคนโตมันมื้อเป็นบ้าหั้น
เออคำว่าบ่คุมบ่กินยากินหยังก็แม่นไล่อีกแค่แหละลูก
อืมจักน้อยได้อีหลีได้
อืม
ข้อยไม่ให้เอาลูกพอแล้ว มันเป็นแนวนี้ก็โตลาวหั้นจักสิสิเฮ็ดแนวใดให้โตไปปัวบ่จักไปปัวนี่ดี เขาดีหลายแล้วทางบ้านบ่ค่อยเขาเป่า เขาคลำบ่ได้กินไปชังนะก็ข้อยเมื่อยบอกน้องว่าจักสิเฮ็ดแนวใด
เดี๋ยวเมียเป็นน่ะบ่ค่อยสนใจเมียบ่ค่อยสนใจมันก็เบิดเท่านั้นแหละมันมันทุกอย่างมันมันขึ้นอยู่กับผัวเบิดหั้นแหละคำว่า
อืม อืม
คำว่าเราได้ไปอยู่เรือนผัวแล้วน่ะ
อืมฉะนั้นข้อยบอก
แล้วฉันสิเอาเมียเมือเรือนบ่ซะฉันสิเอาเมียเมือบ่ซะคำเบิ่งเมียบ่กุ้มเนาะ
โอ้ ข้อยเว้าแนวนั้นติข้อยข้อยเว้าซื่อโลด
ต้องอัน นั่นไดคำว่าเรา
เออข้อยที่เขาว่าอยากเอาเขาเลี้ยงลูกข้อยกลมเขาว่าแต่ข้อยมาเอาพี่ถามให้ข้อยเอาข้อยบอกข้อยว่าสิเอาเงิน10ร้อยล้านข้อยมาเอาเด้ออย่าเฮิกข้อยสิไปเอาผัวข้อยอยู่ผู้เดียวข้อยม่วนเลยที่ผัวเก่าแล้วข้อยมาเอาเป็นอิหยังโอ้ยมันเป็นบ้าข้อยว่าหั้นอยู่ซะนะย้านมันตีข้อยเด้อเด้อข้อยเว้าแนวนั้นโลด
บ่ค่อยคนมาซังแต่กี้เป็นหยังแต่กี้มันตื่นแมงวันไต่มัน
มันอยากนอนแนวนี้เอ้ยอยากนอนมันให้ มักมันหมดถ่านเบาๆยัง
จังว่าถ่านมันเบิดบ่คือแนวใด
อืม
มันบีบบ่ไปหยังเด้
ตัวแฮงขนาดโอ้ก็สิได้ก็ละสิวนี่โอ้นี่8โมงมอดปุ๊บมอดปุ๊บมาเมียนะมันบ่ได้ลุกนะอืม
แปดโมงน่ะหม้อแล้ว
เออ
เดี๋ยวมันบ่ได้หุงเลย
หมุดตึบ
อืม คนมีโรคประจำตัวนี่หนึ่งมาผู้เป็นผัวนี่ต้องดูแลต้องแนะนำแนวนั้นแนวนี้
อืม
ถ้าบ่แนะนำ
อ้าวบ้านบ่ค่อยปเป็นอันนี้แล้วถูกไหมอันนั้นถูกอันนั้นตาย
มันอันนั้น ถึ ถึงไหมอะล่มจะไหมบ่
มันลมอื้อ
อันนี้ก็
แล้วข้อยก็เห็นบ่ได้คัก
บ่อันนี้ยังดีเท่าว่าจ้อยแล้วนั่งอยู่ใกล้ได้ฉันแม่นหัวล่มมันล่มหัวฟาดไม้เอ็นบังเดียมประตูหั่นพอให้
อืม
เพราะว่า
มันก็หัวแตกเนาะ
กำลังว่าสิพากันมาได้พอจ้อยยังถ่ายคลิปยังบ่ได้ว่าสิมาพี่
เออ
นี่ก็เลยเห็นก่อน ตกใจไปเลยบ่
อืม
ข้อยก็บ่เคย อันเห็นด้วยหากเห็นช่องเทื่อนี่แล้วกับอยู่ป่าแต่อยู่ป่านั่นก็ตอนแรก
อืม
เราล่มแล้วอันนั้นจนเท่าหลานอันนางบุญมีนางบุญเพ่งให้
อืม
จังได้เล่นเข้าไปเบิ่ง
อืม
อันนี้ก็เลยโอ้ยสร้างเป็นแทบ
อืม
ซึ่งก็นอนอยู่ในผู้
อืม
บ่ยอมออกมาคุยโต
โอ้โหไปจากหันเมียหรือว่าเดี๋ยวแต่อยากได้เมียคนเฒ่าคนไปชังเขาว่าโอ้ย
เราเคยมีเมียอยู่บ่
โอ้ยบ่นะ
ฮะ
บ่เคยมีเมียมีน้องใครแล้ว
ไอ้เกิ่งนี่นะเออ
เราเป็นตะกร้องตะกี้เราบ่ได้เอาเมีย
เออ เราบ่ได้เอาเมียจักเทื่อ
โดย
หากะมาเอามาพ่อกำลังโดยนี่
โอ้
อืมผัวเก่านางโดยน่ะตายแล้วเนาะ
อืมตายมันกินยามาน่ะชื่อกันได้
อืมหากบ่ได้มีลูกนำกันผู้นั้น
บ่บ่มีเฮ็ดคนน่ะ
อืมเดือนนี้ถือว่าเป็นสามเทื่อได้แล้วเดือนนี้เนาะ
สามเทื่อเป็นสี่เทื่อบ่ได้วันชินก็เป็ดนะวันชินมื้อนี้
สามเลยเนาะ วันวันยังมื้อนี้
ไปจักวันจันทร์ว่ะ
วันจันทร์
วันจันทร์อยู่หากแม่นวันศิลอยู่บ่
อือ บ่แม่นวันชิน
เอ่อข้อยก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นวันศิลวันบ่เนาะ
เลย
เอ้ามีแต่จะประมาณนี้ได้ซะเนาะ
แมน
เฮาก็สิได้กลับแล้วบัดนี้เอ่อแวะเวียนเข้ามาเด่นน้ำเจ้าแล้วก็เล่าให้ฟัง
อืม
ว่าเรื่องมันเป็นแบบไรตกใจได้กินนี่เนาะ
โอ้ตกใจเลยข้อยอยากนี่เด้อ
เออเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือว่ามาเล่าให้เพิ่นฟังเขาก็มาลงคลิปอยู่นี่
เออ
แมน
อ่ามันมีสัญญาณในบ้านนี่อยู่บ้านนั่นน่ะบ่มีสัญญาณ
อืม
อ่าบ้านนางดอยนะก็มาเล่าให้ฟังถ้าว่าไปเยี่ยมไปยามเราก็แนะนำเราไหม
อืม
เจ้าก็
เอื้อยแล้วเนาะ
อ่าเจ้าก็บอกเรานำได้อน้องเคยก็แม่นสิว่ามีแต่ว่าย่านย่านย่านไปซังเจ้าเป็นป้า
มันสัญญาณน้องเคย
สิย่านน้องเคยบ่ได้เด้อ
บ่ได้ย้านดอกข้อยเขาเว้าไว้ข้อยนี้
เออ บ่เราเฮ็ดบ่คักกับไม้กินหมูเราเนาะ
หืม
เฮ็ดจั่งใดบ้านเฮาแบบนั้นแหละบ้านเฮาคำน้องเคยเว้าบ่พังน่ะมีแต่ไม้กินหมูอย่างเดียวแล้ว
แม่นบ่เคยมาอยู่บ่น้องเคย
เออ
บ่บ่ได้เคยมา
อืมคือว่าแหละเรามันบ่มีเจ้าโคตรแหละเนาะ
แม่นบ่มีเจ้าโคตรบ่มีผู้ใหญ่
บ่มีพ่อแม่แต่มันเว้าหยัง เว้าหยังก็ยากหาจังใดก็อยู่ดีมีแฮงสะพรไม่ได้
สบายด
อ่าสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีแต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้เราพี่น้องเอ้ยเนาะ
ี สู้ๆ
อ่า
มื้อหน้ามื้อในสิมาเยี่ยมใหม่ล่ะ
เนี่ยพี่น้องหัวสวนเราก็ได้ คือว่าเฮ็ดหัวเฮ็ดอันนั้นเราก็คือว่าครั้งหนึ่งว่าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะอ้าแมวนั่งเขาหมอกอยู่พี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเก่าคือเดิมแหละเนาะกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย。